ครับ วันนี้ก็ มาหาล่ากระสูบอีกเช่นเคยครับผม วันนี้วันหยุดพอดีก็เลย มาหาตีกระสูบครับเดี๋ยว นู่นครับพี่ภูมิอยู่บนเรือนู่นครับไกลๆนู่นครับ เดี๋ยวรอชมว่าวันนี้จะได้ไหมวันนี้ จะโดนหรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามครับผม ไปลุยกันเลยดีกว่า เดินตามเข้ามาจนถึงที่ครับโอ้
ประหลาด
กับ2 โลได้มั้งเนี่ย แต่ละตัวโลก็2 โลเลย ฝีมือพี่กล้วยครับ เขื่อนแควน้อยครับผม อ้วนด้วย
ป๊อปจีนด้วยนะ
เยอะสนุกเลยเด้
โอ้มาเลยเนี่ยน้อยเนี่ย
นะ เรือแม่งเยอะว่ะ2 โลได้มั้ง
ไอหมอนั่นเห็นได้ปลาทีเนี่ย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวถ่ายวิดีโอก่อน นี่ครับผมปลาพี่กล้วยครับ2 ตัวน่าจะ3 โลได้ <laughs> ใหญ่มาก แต่ถ่ายรูปครับผม
ประหลาด
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เรามาไม่ทันไง เนาะ
ซุ่มคนเดียว
ซุ่มอยู่คนเดียวฮะโอ้ เนี่ยผมก็ได้ตรงนี้แหละไอตัว2 โลจำได้ไหมล่ะ
ได้ตรงนู้น
ผมได้อีนู่นอีเวิงนู่น
ไปไหม
ไปไหนครับไป
หาข้าวกินก่อน
โอเค
ไปหาข้าวกินตรงไหนเนี่ย ล่างแล้ว ล่างแล้ว